สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยฮะทุกคนรู้สึกว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงมาในช่วงนี้นะครับลมหนาวเริ่มที่จะมามีฝนมีอะไรนะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวอะไรกันอยู่เนี่ยร่างกายของผมเหมือนจะแบบดูไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะเหมือนครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนว่าปวดปวดมึนๆหัวหน่อยนึงอาจจะเพราะว่านอนดึกในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเพราะว่าเกมการแข่งขัน เรียกว่าหลายรายการพร้อมกันนะฮะรวมทั้ง MotoGP แล้วก็ทั้ง World Superbike ทั้ง Formula 1 นะฮะที่มาดึกเหลือเกินเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้ <laughs> ตัวตึงๆหน่อยนึงสงสัยต้องกินยาเลยครับคืนนี้เผื่อไว้เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ก็จะมีภารกิจดึกอยู่เหมือนเดิมนะฮะ F1 ก็ยังคงจะดึกที่เม็กซิโกนะครับและแน่นอนนะฮะว่า MotoGP ที่บ้านเราสนามช้างผมมีตารางเวลาการแข่งขันเอาไว้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆครับสามารถที่จะไปแคปหน้าจอไปบันทึกกันเอาไว้ในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้นะครับแล้วก็ใน Facebook Fanpage นะครับผมจะโพสต์ปักหมุดกันเอาไว้เวลาในบ้านเราก็ถือว่าจะอยู่ในช่วงสายๆนะครับก็ประมาณสัก8โมงกว่า9โมงนั่นแหละเอาไปเช็คกันเองแล้วกันแต่ที่สำคัญก็คือ PPTV HD 36 กลับมาถ่ายทอดสดนะฮะแต่จะถ่ายทอดแค่รอบการแข่งขันนะครับตั้งแต่รุ่น Moto2 เป็นต้นไปกันเนาะ ทุกคนครับวันนี้จั่วหัวกันมาเดี๋ยวเราจะพูดถึงนักแข่งขวัญใจมหาชนอย่าง Marc มาร์เกซนะครับ ในสนามที่ผ่านมาแน่นอนนะครับว่าความสำเร็จของเขาที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้แฟนๆโอ้โหครับสะใจนะฮะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันไปกับผลงานอันยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในวันอาทิตย์นะครับที่สามารถจะคว้าชัยชนะนะครับได้แต่นะครับในสนามช้างหรือแม้กระทั่งใน3สนามจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นไปในยังไงทำไมผมถึงตั้งจั่วหัวข้อมาว่า Marc เป็นตัวป่วนเป็นตัวที่จะทำให้การลุ้นแชมป์โลกของ2คนของเปโก้กับมาตินเนี่ยนะฮะมันเกิดเป็นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเป็นสีสันเป็นอะไรที่ทำให้เราได้ลุ้นขึ้นมากกว่าเดิมไอ้คำว่าตัวป่วนในตรงนี้หลายๆคนก็อย่ามาตีความผมผิดนะฮะว่าผมไปอะไรทำไมถึงใช้คำนี้คำว่าป่วนตรงนี้ก็คือทำให้มันมีสีสันทำให้จากที่มันจะราบเรียบจากที่มันจะคว้ากันง่ายๆเนี่ย มาสร้างจุดเปลี่ยนใช่ไหมครับตอนนี้ส่วนตัวผมยังมองว่าคนที่จะลุ้นแชมป์โลกก็จะมีอยู่แค่2คนนะฮะดังนั้นนะครับถ้ามันจะเป็นความเห็นที่ไม่ตรงใจ FC ของพี่ Marc แล้วก็อย่ามาด่าผมล่ะผมก็พูดจากใจจริงนะครับยังมองว่าเปโก้กับมาตินก็คือคู่ชิงนั่นแหละนะฮะส่วน Marc กับเอเนียก็ คงจะลุ้นปีหน้ากันไปซะ แม้ว่า Marc เองเขาก็รู้นะครับเขาก็จะพูดอยู่บ่อยๆนะฮะว่าเขาคงจะตั้งใจแบบว่าปีหน้าเต็มๆแต่ในปีนี้ชนะได้ก็คือชนะไง นะสิ่งที่ได้เห็นในตอนนี้ทำไมจึงต้องไปป่วนเปโก้ไปป่วนมาตินได้บางคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะเขาเป็นสเปนเหมือนกันกับมาตินเนี่ยเขาจะไป ช่วยอะไรมาตินยังไงกันหรือเปล่าล่ะ หรือบางคนบอกว่าเอ๊ะนะครับปีหน้าเขาจะไปเป็นเพื่อนร่วมทีมของฟรานซิโกบัญญาย่าเขาจะต้องไปช่วยเปโก้สิถึงจะถูก ในส่วนตัวไม่ได้แอปนะครับรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ผมมองว่าเขาก็ทำเพื่อตัวเองแหละนะฮะเขาไม่ได้ว่าจะทำเพื่อจะไปสนับสนุนมาตินหรือจะไปสนับสนุนเปโก้หรอกครับ อย่างสนามที่ผ่านมานี่มันชัดเจนเลยนะว่าผลการ กระทำของเขาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีผลกับ2คน ไอ้คำว่าช่วยในที่นี้หมายความว่านะครับไม่ได้ว่าจงใจช่วยแบบเป็น team order นะ กลัวเหลือเกินว่าจะมีหลายคนตีความผมผิดเพราะว่าบางท่านก็ฟังไม่แตกอ่านหนังสือไม่แตกก็หลายท่านที่ผมเห็นมานะเป็นเคสตัวอย่างมาเนี่ย ช่วยมันเหมือนประมาณว่ารูปแบบของเกมมันไปแบบนั้นมันก็ทำให้คนนั้นได้ประโยชน์อะไรอย่างนี้ไงยกตัวอย่างวันเสาร์นะ วันเสาร์นะฮะมาตินชนะในขณะที่ Marc เนี่ยก็ไปไล่แซงเปโก้ได้ ล่ะแล้วก็เป็นเอเนบาสนี่อีกคนนึงปรากฏว่าเปโก้ตกโพเดียมในวันเสาร์ครับ เรามองแบบนี้เฮ้ย Marc ไปช่วยมาตินนี่นาไม่ใช่เลยนะฮะเขาก็อยากสำเร็จเขาก็อยากคว้าคะแนนให้ได้ดีที่สุดเขาก็อยากจะได้อันดับที่3เพราะว่าตอนนั้นเขายังคง มีคะแนนเท่ากันกับเอเนบาสตินี่ตอนนั้นนะ เขาก็บอกว่าไล่แซงเปโก้มามันก็ดีกับเขามันก็เหมือนว่ามาตินได้ประโยชน์เพราะว่าเปโก้ควรที่จะแบบว่าได้2แต้มมาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเจอ Marc แซงเข้าไปปุ๊บก็ไอ้2แต้มเนี้ย เป็นผลประโยชน์ที่มาตินได้รับมาตินก็จะทิ้งออกไป ใช่ไหมฮะทีนี้นะครับพอมาวันอาทิตย์ละเอาละฮะเขาจะมาช่วยมาตินช่วยอะไรอีกหรือเปล่าพอมาวันอาทิตย์เนี่ยกลายเป็นว่า <coughs> เขานะฮะไปไล่แซงมาตินบางคนอาจจะบอกโอ้พี่ Marc นะฮะมันเหลืออยู่หน่อยเดียวเองมาตินก็จะคว้าแชมป์ได้แล้วถ้าเกิดว่ามาตินคว้าแชมป์เนี่ยนะเขาจะหนีเปโก้ไป25 แต้มใช่ไหมฮะแต่พอ เปโก้พอมาตินเนี่ยโดน Marc แซงในช่วงท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเขาก็ทิ้งเปโก้ไป20 แต้มอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะคิดเอ้าแบบนี้ก็ช่วยเปโก้นี่นา นะฮะบางคนก็จะบอกว่ามันก็ดีแล้วนี่ออกมาแบบนี้หมายความว่าก็ไม่ได้ช่วยใครละ จากวันเสาร์เนี่ยโอเคไปแซงเปโก้ทำให้ บางคนอาจจะรู้สึกแม้ไปอยู่ทีมเดียวกันน่าจะมีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ประมาณแอบแซวกันไปหยิกๆกันไป เห็นไหมนะพอวันอาทิตย์ก็เอา คนบ้านเดียวกันก็ทำไงได้ผมก็อยากชนะในเมื่อผมมีโอกาสชนะถูกไหมมันเลยทำให้เป็นสีสันโดยแท้จริงเลย นะครับใช่ไหมล่ะเป็นสีสันโดยแท้จริงเลยว่าจากมาตินจะได้25แต้มนั่นเนาะเอ๊ะอะไรวะได้มา20จากเปโก้ในวันเสาร์เนี่ยจะตามมาไม่ถึง10แต้มเอ้าอะไรวะนะฮะก็เสียไป2อย่างเงี้ย มันนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เกมเนี่ยมันได้ลุ้นกันมากยิ่งขึ้น ก็คือเราอาจจะมองว่าจะไปการโน่นการนี่เนี่ยดูแล้วมันไม่มีไงนะฮะมันไม่มีก็คือมีความเป็นมืออาชีพพอนะฮะที่จะแบบว่าโอเคละโอกาสมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ปล่อยนะจะบอกให้จะเป็นสเปนเหมือนผมผมก็ไม่ปล่อยนะหรือคุณจะเป็นเพื่อนร่วมทีมของผมในปีหน้าถ้าผมแซงได้ผมก็แซงนะอะไรอย่างนี้ไงดังนั้นแน่นอนนะฮะว่าเราปรารถนาที่จะเห็นโมเมนต์แบบนี้จาก Marc ทุกสนามที่เหลืออยู่ก็คือ3สนามนะฮะ ทีนี้ถามว่ามันจะเกิดโมเมนต์อย่างนี้ได้ไหมมีโอกาสจะเกิดไหมที่บุรีรัมย์นะครับในอีก 3-4-5 วันข้างหน้านี้เนี่ย ต้องย้อนไปดูนะครับในช่วงที่ Marc ร่างกายยังโอเคในช่วงที่ Marc รถ RC23V ของ Honda เนี่ยก็ยังคงโอเคอยู่ยังคงไม่ได้ว่าออกทะเลเหมือนกับทุกๆวันนี้เนี่ย Marc ก็คือผู้เชี่ยวชาญระดับต้นๆในที่นี่เลยนะครับนะกลเม็ดเด็ดพลายอะไรต่างๆเนี่ยโอ้ถือว่าแพรวๆครับในสนามช้างเนี่ย ทางตรงมันยาวก็จริงครับ ทางตรงมันยาวก็จริงแต่ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าสนามช้าง top speed ไม่สูงนะ ทางตรงยาวร่วมๆกิโลในแบบนี้ถ้าให้เรานึกฝันไปถึงสนามอื่นเราจะมองว่าพี่ปุ้ยครับน่าจะ340 350ไปนู่นมั่งนะฮะแต่ที่ช้างเนี่ยไม่ถึงขนาดนั้นนั่นก็เพราะว่า โค้งที่พอสุดออกมานะครับ มันจะมีโค้งที่2ตามจริงมันจะไปบอกว่าโค้งมันก็ไม่เชิงก็เป็นโค้งนั่นแหละแต่มันเป็นแค่ ลักษณะเหมือนมันทางตรงอะนะฮะคือโค้งความเร็วสูงนะฮะหน่อยเดียว ก็ตีไว้เป็นทางตรงเลยแล้วกันแต่โค้งที่3มันโหดร้ายมากครับที่สนามช้างเนี่ย โค้งที่3นี่ต้องเบรกหนักจริงๆ คือจะต้องเผื่อระยะการเบรกไว้ในร่วมๆ200 เมตรนะฮะอาจจะ200 บวกด้วยซ้ำแหละ ก็คือพอจะมาถึงเนี่ยถ้าเป็นสนามอื่นก็อาจจะเบรกระยะประมาณสัก50 เมตรได้100 เมตรได้แต่โค้ง3ที่ สนามช้างไม่ได้ครับถ้าคุณเบรกแบบนั้นนะคุณ เข้าโค้งไม่ทันคุณวิจัยกรวดแน่ๆดังนั้นจะต้องเบรกเนิ่นๆก็เลยทำให้เสียระยะทางไปเลยทำให้มัน ความเร็วแทนที่มันจะเป็น350อย่างเงี้ยมันก็ไม่ถึงตรงนั้นนะฮะดังนั้น หลายๆคนมองว่าพี่ปุ้ยครับ GP23 ที่ Marc ขับเนี่ย ผมว่า top speed ผมว่าความเร็วไหลปลายมันไม่สู้24นะถ้าใครจะคิดแบบนี้ โอเคถ้าเป็นสนามช้างจะไม่มีเรื่องของความแรงเนี่ยเข้ามาเกี่ยวสักเท่าไหร่หมายถึงว่าความแรงไหลปลายที่จะยืดอะไรประมาณนี้ แล้วนะฮะ Marc เป็นนักแข่งที่ผมว่าเขาเบรกได้ดีฮะ นี่คือจุดแข็งของเขานะครับเขาจะเบรกได้ดีมากสังเกตดูว่าเวลาเขาไล่ใครเนี่ยจังหวะที่เขา แบบว่า ไล่เบียดเข้ามาได้ตอนที่เข้าโค้งเนี่ยจะทำได้ดีมากเลยฮะอย่างเช่นว่าตอนทางตรงอาจจะโดนยืดอะไรอย่างเงี้ยอัตราเร่งอะไรต่างๆอาจจะเฮ้ยทำไมดูยืดจังวะเนี่ยแต่พอจะเข้ามาโค้งเนี่ยนะฮะสังเกตว่าระยะเนี่ยมันถูกบีบมา ให้แบบว่าให้เห็นด้วยตาชัดเจนเลยนะครับว่าเฮ้ยบีบมาใกล้จริงๆนะแบบดูดวูบขึ้นมาเลยนะนั่นก็คือแสดงว่า Marc เนี่ยเบรกได้ ลึกนะครับเบรกได้หนัก ระยะมันก็เลยจะโดนทอนไป ดังนั้นเมื่อกี้ผมบอกว่าที่นี่จะเบรกหนักในโค้งที่3ถูกไหมฮะแล้วก็จะต้องแบบว่าโอเคเบรกให้เนียนกริบจริงๆเนี่ยนี่ก็คือเป็นหนึ่งจุดนะครับที่จะทำให้ Marc เนี่ยแข็งแกร่งในสนามช้าง นะฮะแล้วก็ จังหวะที่เป็นโค้งที่จะต้องอาศัยชั้นเชิงอย่างมากเป็นโค้งสุดท้ายแล้วกันนะฮะ ตรงหัวมุมตรง Grandstand นะครับที่อยู่ฝั่งขวาสุดเนี่ยจะคงจะเห็นมุมนี้ชัดเจนละ Marc เนี่ยรู้สึกว่าไปทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยเจ็บปวดรวดร้าวในอดีตมาแล้วนะครับผมไม่บอกแล้วกันว่าเป็นใครบ้างเพื่อนๆก็น่าจะพอจำได้ใช่ไหมครับว่า มันเป็นโค้งที่แบบว่า มันต้อง คือถ้าตั้งชื่อโค้งเลยผมอยากให้โค้งเนี่ยเป็นโค้งชื่อโค้งว่า Marc Marquez แล้วกันนะครับเพราะว่าเขาทำได้โดดเด่นกว่าคนอื่นเขาไง นะครับแล้วก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนหลายครั้งหลายคราวสำหรับเขาในที่ผ่านมา อันนี้ยังไม่รวมจุดอื่นๆดีนะครับ จุดอื่นๆที่ไม่ว่าจะเป็น sector สุดท้ายนะครับก่อนที่มันจะมาถึงโค้งตรงนี้นะโค้งสุดท้ายเนี่ย นะก็ถือว่าทำได้อย่างโดดเด่นดังนั้นในตรงนี้นะครับถือว่า Marc เนี่ยเป็นหนึ่งในนักแข่งที่แข็งแกร่ง นะครับเป็นหนึ่งในนักแข่งที่มีโอกาสจะสร้างความแตกต่าง แล้ว เขาจะอยู่ในสถานะคนละเวอร์ชั่นกับทางมาตินกับเปโก้นะฮะ เปโก้กับมาตินเนี่ยเขาจะต้องประคับประคองสุดๆผมหมายความว่า คือ ถ้าไม่เสี่ยงเนี่ย ถ้าดูมองปุ๊บเนี่ยเฮ้ย มันแบบอาจจะอันตรายเกินไปนะครับไม่แลกไม่อะไรคือเก็บคะแนนรักษาคะแนนซึ่งเมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้ผมได้คุยไปแล้วนะครับระหว่างเปโก้กับมาตินนะว่าเขาจะเป็นยังไงแต่วันนี้ Marc สรุปก็คือ Marc จะไม่มีอะไรจะเสีย เมื่อเทียบกับเปโก้กับมาตินผมหมายความว่า โอเคละสองคนนั้นเขาลุ้นแชมป์โลกเขาลุ้นไปนะครับแต่ผมเนี่ยโอเคถ้าโอกาสมาเนี่ยผมไม่ได้มองนะว่าเสี่ยงไม่เสี่ยงอะไรยังไงผมสามารถที่จะลุยได้เต็มที่อันนี้ตรรกะมันจะต่างกันนะฮะ ตรรกะมันจะต่างกันมันจะทำให้ ไอ้สองคนนั้นเนี่ยจะดูเหมือนระแวดระวังมากยิ่งขึ้นก็คืออาจจะลดความบู๊ความดุดันลงไปในบางจังหวะในอะไรอย่างนี้จาก character เอ๊ะทำไมมาติน ปกติไม่ใช่แบบนี้นี่นาอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเราก็เข้าใจได้อ๋อเขา save คะแนนเขาไม่อยากจะเสี่ยงอะไรมากเพราะว่าเขานำอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะนะฮะเป็นประมาณนั้นแต่มาร์คเขาไม่ได้มา save คะแนนอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่จะทำให้ เขาได้ใส่ได้แบบไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมาเกี่ยวข้องแต่2คนนั้นน่ะทั้งเปโก้ทั้งมาตินก็จะมีเงื่อนไขอะไรวุ่นวายไปหมดเลย เนี่ยนะครับเลยจะสร้างจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งผมมีความเชื่อว่านะฮะมาร์คน่าจะไปป่วนเปโก้กับมาตินอีกครั้งหนึ่งแต่จะไปป่วนใครมากกว่ากันไม่รู้นะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่แหละฮะว่า ความสำเร็จในใครไม่อยากได้บ้างถูกไหมฮะ จะได้ลุ้นแชมป์ไม่ได้ลุ้นแชมป์นั่นมันอีกเรื่องหนึ่งล่ะแต่ การชนะหรือว่าการมีโพเดียมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่คว้าได้ในตอนนั้นเขาไม่ปล่อยแน่ๆล่ะ แล้วประกอบกับที่ผมบอกว่าจุดเด่นเรื่องของโค้งนั้นโค้งนี้เรื่องของทางตรงเรื่องของการเบรกของอะไรเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมมีความเชื่อว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรสะดุดนะไม่ว่าจะเป็นรถพังไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวพลาดล้มเองหรืออะไรยังไงเนี่ยถ้ายังคงอยู่ในสนามเนี่ย คิดว่านะครับ Marc จะเป็น หนึ่งในคนที่นะครับแข็งแกร่งในที่นี่นะ นะครับแล้วความแข็งแกร่งของเขาจะมีผลโดยตรงกับเปโก้กับมาติน มันจะเป็นอย่างนี้แหละ มารอดูซิว่าจะ copy model เหมือนกับทาง ที่ออสเตรเลียนะฮะที่ฟิลิปไอแลนด์หรือเปล่า วันเสาร์ไปป่วนเปโก้นะครับวันอาทิตย์มาป่วนมาตินอย่างเงี้ย แต่ความเสียหายของเปโก้กับมาตินก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะฮะ เปโก้ก็เสียหายอยู่ 2-3 แต้มวันเสาร์ใช่ไหมฮะแต่มาตินก็เสียหาย5แต้มก็นิดนึงนะครับอาจจะแบบว่า diff กันหน่อยนึง แต่สรุปก็คือนั่นแหละนะฮะมันก็จะมีจุดที่ทำให้แบบว่าแฟนๆของมาตินแฟนๆของเปโก้รู้สึกเสียดายตรงนี้กันไปใช่ไหมครับแต่แน่นอนละนะฮะ แฟนๆของ Marc เนี่ยยิ่งในบ้านเราเนี่ยเยอะนะฮะเราว่า Marc ก็จะมาสร้างชื่อเสียงสร้างอะไรไว้ในยุคที่เขาเกรียงไกรในช่วงเวลาหนึ่งตอนที่ขับ Honda อยู่อย่างเงี้ย ดังนั้นแฟนๆก็คงจะแบบอยากให้เขาประสบความสำเร็จที่สุดแหละ ผมมั่นใจนะครับว่าโดยทั่วไป 99% เนี่ย คงไม่ได้มองเรื่องของว่าเฮ้ยไปช่วยมาตินเถอะเฮ้ยไปช่วยเปโก้เถอะผมว่าไม่น่าจะมีเรื่องนี้นะ ถ้าเป็นแฟน Marc จริงๆน่าจะบอกว่าโอเคเสียบได้เสียบไปเถอะแต่ก็ให้มันอยู่ในกติกาเท่านั้นเองซึ่งผมก็มั่นใจนะครับว่า เขาก็รู้นะครับว่าตอนนี้2คนกำลังลุ้นแชมป์โลกกันอยู่เขาคงไม่ได้ว่ากระหายแบบว่าความสำเร็จเกินที่จะไปเสี่ยง แม้ว่าในอดีตมันจะเคยมีแม้ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยแต่ผมแค่ยกมาอ้างว่าในตอนนั้นมันยังไม่ได้ ชี้เป็นชี้ตายว่าใครจะลุ้นแชมป์โลกกันแน่ มันก็มีโอกาสที่จะเกิด moment ความเสี่ยงตรงนั้นได้นะครับแต่ผมเห็นในฟิลิปไอแลนด์นะครับหรือแม้กระทั่งในญี่ปุ่นในอะไรก็แล้วแต่นะที่ผ่านมาเนี่ยในเมื่อเขารู้แล้วว่าอ๋อนะฮะมาตินลุ้นแชมป์โลกอยู่นะ เปโก้ลุ้นแชมป์โลกอยู่นะด้วยสปิริตความเป็นมืออาชีพไม่ว่าแต่เพียง Marc หรอกผมว่าทุกๆคนแหละฮะถ้าเกิดว่าเฮ้ยนะครับมันก็ต้องระวังหน่อยนะฮะไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะไปกระหายความสำเร็จจนแบบว่า เอาไปเสี่ยงเกินไปผมคิดว่าไม่น่าจะมี moment นั้นกับ Marc มาร์เกซนะครับทุกอย่างมันน่าจะ clean ผมหมายถึงช่วงเวลานี้นะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับกับส่วนต่าง20แต้มซึ่งก็ไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้น้อยนักเนี่ย คิดว่านะฮะตรงนั้นอยู่เอานะครับสรุปก็คือมองด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง character ที่ วัดกันมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวสักวันพรุ่งนี้หรืออาจจะเป็นใช่วันพรุ่งนี้นั่นแหละเดี๋ยวจะมาทำความรู้จักสนามช้างนี่จะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าจุดนั้นจุดนี้มันเป็นยังไงแบบละเอียดแต่ตอนนี้แค่เอาแค่คร่าวๆให้ฟังก่อนว่า ยังเข้าทาง Marc มาร์เกซ นะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยนะครับผมก็พยายามที่จะตามสืบสอบเรื่องของดินฟ้าอากาศเพื่อนๆหลายๆท่านก็อยู่แถวบุรีรัมย์ในสนามในอะไรก็พยายามที่จะถามกันตลอดนะฮะว่าเป็นยังไงอย่างวันนี้ก็ คุณนายก็แจ้งมาว่ามีเมฆเนี่ยหนาตึ๊บมาเลยนะฮะแดดเปรี้ยงนะครับมันก็คล้ายๆบ้านผมเนี่ยบ้านผมก็จะเรียกว่าปล่อยมาหน่อยนึงนะฮะแต่ก็ไม่ได้ว่าตกหนักอะไรแต่ก็จะมีลมแบบว่ากันโชกแรงในบางครั้ง แต่ก็เมฆก็มาบางทีแดดเปรี้ยงแล้วก็เมฆก็เข้ามาปกคลุม แต่พายุเนี่ยดูรู้สึกว่าเหมือน จะลุ้นนะครับว่ามันน่าจะมีผลในวันอาทิตย์เห็นหลายๆท่านนะครับส่งเขาเรียกว่าพยากรณ์อากาศจากแอปหรือว่าจากตรงนั้นตรงนี้เข้ามาอ้างอิงให้ผมได้ดูให้มาช่วยวิเคราะห์กันเนี่ย บอกว่าลุ้นวันอาทิตย์อาจจะเจอ wet race ประมาณนั้นครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องของดินฟ้าอากาศมาแบบนี้ แน่นอนนะครับว่าถ้าเราดูในเอาแค่ในปีนี้ฤดูกาลนี้นะถ้าเป็นสนามที่มันไม่แห้งสนิทมันจะมีความลื่นเนี่ย รู้สึกว่า Marc มาร์เกซก็จะทำผลงานได้ดีครับ ทำผลงานได้อย่างน่าสนใจโดดเด่นกว่าทุกคนเลยแต่บุรีรัมย์ไม่เหมือนคาตาลุญญานะครับไม่เหมือนอารากอนนะ ก็คือต่อให้มันจะกึ่งเปียกกึ่งแห้งมันก็ไม่ได้ลื่นอะไรขนาดนั้น อันนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นในลักษณะกึ่งเปียกกึ่งแห้งครับ แต่ถ้ามันเป็นในลักษณะของเปียกเลย wet race เนี่ยอันนี้นะครับไม่ได้มีแต่เพียงมาร์คแน่ๆล่ะนะ ที่ขับได้นะฮะมาตินเนี่ยก็ขับได้ดีฮะเปโก้ก็ขับได้ดีโอ้หลายคนนะครับที่ไม่ได้กล่าวถึงคือเอาง่ายๆเลยว่าถ้าฝนตกมาแบบตกจริงๆเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าเป็น ถ้าตกตอนแข่งขันเนี่ยไม่เข้าใครออกใครจริงๆหลายคนก็ปรารถนาว่าฝนตกเถอะฝนตกเถอะ แต่ผมไม่อยากให้ตกเอาจริงๆนะครับไม่อยากให้ตกเพราะว่าอะไรผมเห็นใจคนที่ไปดู คืออย่างผมหรือจะเป็นใครก็ตามที่นั่งดูอยู่บ้านนั่งดูผ่านจอทีวีผ่านสมาร์ทโฟนเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรหรอกตกก็ตกไปนะฮะสบายใจยิ่งตกยิ่งมัน แต่ผมเห็นสภาพของปีก่อนนู้นนะครับที่ฝนตกแล้วโอ้โหแบบมันลำบากมากคนดูเนี่ยนะฮะ มันใครได้ไปดูจะทราบจริงๆนะครับจะรู้ดีเลยว่าฝนตกที่สนามช้างถ้าตกหนักๆมาเนี่ยต่อให้คุณอยู่สแตนไหนยังไงก็ตามเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีเลย นะฮะแล้วก็เรื่องของ ผู้จัดงานนั่นแหละนะฮะทุกคนเนาะผมก็อยากจะให้เขาได้รับความสะดวกในการทำงานมากที่สุด นะครับไปตกที่อื่นเธออะไรอย่างนี้นะครับจะบอกว่าผมเห็นแก่ตัวเอ้ย พี่ไม่สนใจคนประเทศอื่นเลยหรือนะครับมันก็สนใจนั่นแหละแต่ถ้าเลี่ยงได้จริงๆมันไม่มีใครคลีน 100% หรอกผมก็อยากจะเห็นใจแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยว่าอยากให้ไปดูแบบ เย็นสบายดีนะครับไม่ต้องเจอฝนไม่ต้องน้ำท่วมไม่ต้องอะไรเท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นที่อื่นนั่นก็เป็นแล้วแต่บุญแต่กรรมตรงนั้นกันไป คงไม่ผิดหรอกเนาะใช่ไหมฮะทุกคน <laughs> เอานะครับก็นักแข่งหลายๆคนมาแล้วนะฮะมาแล้วมาร์กก็มานะครับไม่รู้ว่ามีกิจกรรมอีเวนต์อะไรหรือเปล่าในคืนนี้นะเท่าที่ผมตามผมเห็นมาก็หลายๆคนก็เช็คอินกันมาฟรานซิโกบัญญาย่าก็ไปโชว์รูมดูคาติที่กรุงเทพแล้วรวมทั้งนักแข่งหลายๆคนที่ผมก็ไม่มีโอกาสที่จะได้นำเรื่องราวของเขาเนี่ยมาครบสักเท่าไหร่แต่ก็จะทยอยนะครับ FC ของนักแข่งแต่ละคนก็อย่ามองผมผิดไปนะครับว่าเอ๊ะทำไมไม่เล่าไม่โพสต์ไม่คุยเรื่องคนนั้นคนนี้บ้างอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็ไม่ได้ว่าจะมีความสะดวกอะไรให้มันครอบคลุมกันหมดเนาะผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีส่วนร่วมกับผมในการที่จะ แชร์เรื่องราวดีๆที่เกิดยังสนามใครที่ไปดูนะฮะหรือจะไม่ต้องเป็นในสนามก็ได้นะครับอย่างอาจจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆในกับนักแข่งในกับอะไรนะฮะอยากจะร่วมแชร์ภาพคลิปวิดีโอหรือเรื่องราวเด็ดๆเนี่ยนะครับก็ลองแจ้งผมมาได้ใน Facebook Fanpage แล้วกันนะฮะ Biker Man คนรัก MotoGP อยากจะให้ผมแท็กชื่ออยากจะให้ผมให้เครดิตว่ายังไงบ้างเนี่ยอันนั้นก็ค่อยๆไปว่ากันในตอนที่เราคุยกันดีกว่า นะครับอย่างบางท่านก็บอกว่าไปแชะรูป Marc Marquez อยู่หน้าเซเว่นอย่างเงี้ยนะครับพี่ปุ้ยครับผมไปเจอมาร์คโอ้นะฮะน่ารักมากพี่เอาไปโพสต์ให้หน่อยอย่างเงี้ยโอเคแล้วก็แท็กชื่อผมด้วยนะอย่างเงี้ยผมก็นะครับจะโพสต์ให้นะครับเดี๋ยวจะคิดแคปชั่นแล้วก็จะโพสต์ให้แล้วก็จะแท็กชื่อหรือแล้วแต่สะดวกนะครับบางท่านก็สะดวกแท็กชื่อบางท่านก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องเอ่ยชื่อผมก็ได้ก็มีนะครับดังนั้นก็มาร่วมสนุกกันนะครับในสุดสัปดาห์นี้ ผมเนี่ยไม่ได้ไปสนามนะฮะบอกทุกคนไว้เลยแต่ใครไปสนามมีเรื่องราวเด็ดๆหรือว่ามี เขาเรียกว่าอะไรที่มันคิดว่าเป็นประโยชน์เป็นข้อมูลอย่างเงี้ยนะครับอย่าง บางคนอาจจะติดปัญหาว่าไม่มีที่พักอยากไปนะฮะแต่ตัดสินใจไปดูวันอาทิตย์อย่างเงี้ยจะไปพักตรงไหนไม่อยากจะขับรถกลางคืนกลับบ้านเดินทางกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยพอดีมีที่กางเต็นท์อยู่ตรงนี้มีเขาจัดที่อย่างนั้นอย่างนี้หรืออะไรที่มันจะเป็นประโยชน์เนี่ยนะครับหรือว่าจะเป็นอะไรเด็ดๆนะครับกิจกรรมที่อยากจะให้ประชาสัมพันธ์ในระหว่างการจัดงานในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือแม้กระทั่งเรื่องของความช่วยเหลือจาก อะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะแบบว่าเป็นการอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่จะไปในสนามเนี่ยยินดีมากๆครับนะฮะอยากจะใช้เพจเป็นสื่อกลางนะครับในการที่จะ ร่วมนะฮะนำเสนอแล้วก็ช่วยนะครับอาจจะเป็นส่วนน้อยส่วนนี้เนี่ยก็อยากจะช่วยให้ทุกอย่างมันราบรื่นกันนะครับทุกคนหรือใครจะแบบว่าขอความช่วยเหลือเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ให้ผมเป็นผู้ที่จะกระจายข่าวแชร์ข้อมูลไปนะครับเผื่อเพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่ในเพจใน YouTube ใน Facebook เนี่ยอ๋อนะครับได้มาช่วยกันหน่อยว่านะครับจะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ยังไงนะครับผมก็จะขอเป็นผู้ช่วยเรื่องของข้อมูลเบื้องต้นในส่วนของตรงนี้กันยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับนะฮะถ้าติดตามผมใน Facebook Fanpage เนี่ยนะครับก็มีอะไร inbox เข้าไปนะครับคุยกันก่อนได้เนาะวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่กับผมได้ในพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ